อารยัน ตรงเวลาดีมาก เจ้าน่ะ วางอาวุธและยอมแพ้เราซะดีกว่าอารยัน
เสียใจ เราจะไม่วางอาวุธให้กับศัตรู ถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่
อารยัน ยังไงเสียวันนี้ เจ้าก็ต้องแพ้เราอยู่วันยังค่ำ เจ้าดูสิว่านี่คืออะไรกัน
อารยัน
ฮะเวียงฟ้า
ช่วยด้วย ปล่อยฉันสิ
อารยัน
พระองค์อย่าเพิ่งยอมนะไม่ค่ะ
เจ้าแพ้เราแล้ว
อารยันต้องแย่แพ้กลยุทธ์
ปล่อย
เสียชื่อบุรุษ นักรบ ไอ้สิ่งจอมทวนเล่ทวนทบ ใช้เล่ตลบ ล้วนล้วน ใช้กลละศึก อันลึกล้ำ
วางดาบซะ
เราหลงถลำ
แย่ที่สุด
ชลา
อย่าดิ้นสิ
ปล่อย
เมื่อคืนที่พัก ไปลักพา ให้สาวแม่อุตสามีส่วน
เจ้าสาวเวียงฟ้า น้ำตาพราวมองเห็น เจ้าบ่าว
อารยัน ทิ้งดาบไปดิ
เจ้าพี่
อย่ายอมนะพระยาค่ะพระองค์
เขาไป หลอกลัก สิ้นศักดิ์ศรี แล้วพา น้องหนี จากตน
มา
อยู่เฉยๆสิ
นะละสัตว์ ขัดติยา
อะไรยัง
ไม่ยอมให้มายิ้มเยาะ จะเสียคู่
ปล่อย สิ
จับไว้
กอดยอมถอดเกราะ
พระเจ้าค่ะ
หัวอก ก็เปราะ ปั่นป่วน ช่างเอ่ยสรุป เหมือนลูบคม บังอาจมาข่มเกินควร
อารยัน เราบอกให้เจ้ายอมแพ้เราไง
ตัดสินพระทัยให้ดีนะพระเจ้าค่ะ
อยู่เฉย
นี่แหละผู้หญิง สิ่งยุ่งเหยิง ที่ต้องเสียเชิงเหลี่ยมชาย
ท่านน่ะไม่ใช่ผู้ชาย
เฉยๆ
หากไม่วางดาบ เพราะเสียดาย หัวนางจะหายขาดดวน
เห็นไหมนี่อะไร
อย่านะ
ถ้าแพ้ศัตรู อยู่กับสตรี ยอมสิ้นราศียศศักดิ์ นี่คือเหตุผลของมนต์รัก ที่หญิงไม่อยาก ยอมยวน ฝีมืออมิตร มีพิษแท้ ต้องมายอมแพ้ คมทวน อะไรยัง
ปล่อยฉันสิ
ฉันไม่ปล่อย
น้องเวียงฟ้า น้องถูกเขาลักพาตัวมาได้อย่างไร ทั้งๆทที่อยู่ในวังแสนหวี
อารยัน เมคินปลอมตัว เป็นชาวแสนหวี แล้วไปเจอกับเชียงโฉม เชียงโฉมชี้ตำหนักหม่อมฉันเขาจึงได้ลักลอบเอาหม่อมฉันมาอย่างนี้เพคะ
บอกอยู่เฉยๆไง
อารยัน
ช่วยฉันด้วย
เจ้าลองคิดดูเถิด เวียงฟ้าคู่มันของเจ้า อยู่ในราชวังแสนหวี เราเมคิน ยังนำตัวมาที่นี่ได้ เพราะฉะนั้น เจ้าจงเร่งวางดาบ แล้วยอมแพ้เราเสียดี ไม่อย่างนั้นเวียงฟ้าตาย
อย่า
พระองค์อย่าเพิ่งยอมนะพะยะค่ะ
ปล่อยให้ฉันตายเถอะ
เราจะทำตามท่าน
อย่า
แต่จำเอาไว้นะ เราไม่ได้แพ้ท่านด้วยฝีมือ แต่เราจะขอทำเพื่อคนรักของเรา
อารยัน
ทิ้งดาบสิฟ้า
ไม่ยอมจะบั่นคอให้ขาด
เกิดอะไรขึ้น
เกิดเรื่องใหญ่แล้วพะยะค่ะ พระองค์ท่านนรบดีออกทำศึก ตอนนี้สิ้นสวรรคตแล้วพะยะค่ะ
ฮะ เจ้าพี่ เมื่อสิ้นคำปราศัย ดังสาย ฟ้า องค์พระสดาง นรบดินทร์ สิ้นตัดสาย มีความจริงเลยเนี่ย
เป็นความจริงพะยะค่ะผมฉันเสียใจจริงๆพะยะค่ะ
ไปสงครามเพื่อห้ามทัพ กลับพบภัย เจ้าพี่
เพราะ ด้วยไฟลงเร เพ ทุบาย ไม่ ไม่จริง เจ้าพี่
ราศีเริ่มขึ้น เมื่ออยู่ใกล้พระแสง
ท่านสุริยา องค์หญิง ทำอะไรอ่ะ
เออ
นั่นพระแสงนะ
องค์องค์หญิงทราบข่าวร้าย
ไม่
องค์หญิงพี่ค่ะ
ไม่จริง สุริยา สุริยา
เออ
นราบดินทร์สวรรคตแล้ว
เออ เออขอ
ลูกเราต้องครองแผ่นดินแทน
ขอขอขอเดชะพี่ค่ะ ขอขอเดชะพี่ค่ะ
เจ้าลืมตัวหรือเปล่า สุริยา นรบดินทร์เพิ่งสิ้นใจ องค์หญิงเห็นสุริยา ไม่ใช่ราชครูอย่างนั้นเหรอ
หยุดนะ ท่านกำลังจะดูหมิ่นน้ำใจเรา ใช่ เมื่อสิ้นองค์เหนือหัวนราบดินทร์แล้ว ทุกคนก็ควรจะเคารพคำสั่ง องค์นรบดินทร์เคยรับสั่งไว้ ผู้ที่จะปกครองแผ่นดินของสารวินต่อไป ก็คือราชบุตรเมคิน เพราะฉะนั้น จงเร่งไปตามราชบุตรเมคินให้กลับมาให้ไวที่สุด ใครมามีหน้าที่อะไรก็ไปทำตามหน้าที่ได้แล้ว